สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็ เอ่อเขาเรียกว่า มาแจกนะครับเป็น ปลั๊กอินนะครับ วี เอส ที ไอ นะครับ เป็นคือ คือเป็นปลั๊กอินหลายๆปลั๊กอินนะครับ รวมอยู่ด้วยกันนะครับ ด้านหลังผมนี่แหละ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ คือปลั๊กอินตัวนี้นี่ สามารถ พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะแบบสบายๆนะครับ ก่อนที่ผมจะ พาทำหรือจะแนะนำให้นะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาผมมีปลั๊กอินแบบนี้ เวลาผมมี รวมกระทั่งชุดกลอง หรือแม้กระทั่ง ซาวเสียงอะไรต่างๆแซมอะไรต่างๆแม้กระทั่งความรู้และเทคนิคต่างผมจะมาแนะนำให้พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านไปใช้งานกันแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็ ชุดกลองนะครับ ชุดกลองใกล้จะคลอดแล้วนะครับก็ชุดนี้ที่ผมทำจะไม่ได้แจกให้นะครับ จะเป็นการจำหน่ายให้นะครับ พี่น้องท่านไหน ที่อยากจะได้นะครับ เสียงกลองคล้ายๆแบบเสียงสดนะครับเวอร์ชั่น ที่สามนี้นะครับ ก็ตั้งตารอคอยนะครับ ใกล้คลอดแล้วนะครับ สวัสดีไปยังพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก็ปากเซด้วยนะครับ ก็หลายท่านนะครับ ก็ติดตามผมทาง ช่อง YouTube นะครับ ทีนี้ นะครับ ก็ ไฟล์ผมจะบีบอัดไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกไฟล์ให้ดูก่อนว่าไฟล์เขาใหญ่ไหมนะครับ เพราะ ปลั๊กอินตัวนี้ก็ มีเยอะมากครับ ในในใน ในชุดนี้ที่ผมจัดให้นะครับ เยอะเยอะมาก ไฟล์เขาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบกว่าเมกนะครับ ก็ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มาก ยังไงก็ เดี๋ยว ผมจะทดลองให้ดูนะครับ ทดลองให้ดู เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ นี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับเนี่ย มีทั้งหมดเลยครับ นี่ ตรงนี้ก็มีทั้งหมดนะครับ แต่ตรงนี้ถามว่าทำไม เอ่อ มันไม่มีเอ่อโปรแกรมติดตั้งให้ล่ะอาจารย์นะครับ เพราะตรงนี้เป็นคือเขาเรียกว่า มันเป็นเอ่อ วี เอส ที แบบฟรีนะครับ วี เอส ที ฟรี จะมีเอ่อเขาเรียกว่าทั้ง หกสิบสี่ บิต ทั้ง สามสิบสอง บิตนะครับ ท่านไหน ที่ เอ่อเขาเรียกว่า นำไปใส่คาราโอเกะแล้วนะครับ นำไปใส่คาราโอเกะแล้วเล่นไม่ได้นะครับเล่นไม่ได้ทีนี้ ให้ทักมาว่าอาจารย์ทำไมผมถึงเล่นไม่ได้นะครับให้ท่าน จากการแปลง ไฟล์ จากสามสิบสองบิตเออจากโทษทีนะครับ แปลงไฟล์จากหกสิบสี่บิต ไปเป็นสามสิบสองบิตนะครับเขาจะเล่นได้นะครับเพราะว่าโปรแกรมคาราโอเกะของเราเนี่ย เขารับได้แค่สามสิบสองบิตนะครับหกสิบสี่บิตเขาจะไม่เห็นนะครับย้ำนะครับ รับได้แค่สามสิบสองบิตหกสิบสี่บิตเขาจะไม่เห็น นะครับ ยังไงก็ลองนำไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมจะลองผมจะยกตัวอย่างเอา เอ่อเอา equalizer อะไรพวกนี้เอาเอ่อ limiter ก็มีนะครับ limiter limiter คืออะไร limiter คือเขาเรียกว่า ป้องกันเสียงเขาเกินอะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆแบบอ่า คอมคอมเพรสเซอร์นะครับคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าใช้งานคนละอย่างนะครับคนละอย่าง เอ่อมีเยอะนะครับมีเยอะเดี๋ยวผมจะลองเอา คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์กับเอ่อ อี อีควอไลเซอร์ขึ้นมานะครับเอามาลองดูนะครับมาลองดู ว่าจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแป๊บนึงนะครับผม double click ขึ้นมาแป๊บนึง รอสักครู่นะครับสักครู่ เพราะว่าซาวตัวนี้ค่อนข้างโหลดช้าหน่อยผมดึงดึงซาวจากฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ข้างนอกนะครับเข้ามานะครับ เดี๋ยวผม ลองดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ผมจะ เอาเอ่อกีตาร์ก็ได้นะครับกีตาร์ กีตาร์ตรงนี้แหละผมจะ send ได้ bus หนึ่งดูนะครับ แล้วจะไปเอาปลั๊กอินขึ้นมานะครับปลั๊กอิน Equalizer นะครับ อ่าสักครู่นะครับ ไปเอาหน้าเดสก์ท็อปนะครับเพราะว่าอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่ ตรงนี้สามารถ ลากเลื่อนขยายได้นะครับให้เขาเห็นเต็มนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับดูแป๊บหนึ่ง ผมจะเอา อี คิว นะครับเอา อี คิว Equalizer แหละลองตรงนี้ดูนะครับว่า จะได้ไหมนะครับจะได้ไหม สรุปว่าได้นะครับนี่ ปรับได้นะครับเดี๋ยวลองเพลงนะครับลองลองเพลงดูนะครับลองเพลงดู ผมขออนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เพลงดูก่อนนะครับ
อ้วนโอ้โหไหนน้องกินอะไรพี่บีน้องนิวกินอะไร
แป๊บหนึ่งนะครับ
กินเหมือนกันเลยเออแข่งกินแข่งกันโอเคโอเค พี่เทนกินเสร็จแล้วอ่านหนังสือด้วยนะลูกสอบวันจันทร์อีก
อ่าลองดูนะครับลองดูเดี๋ยวผมจะ อ่า จะเบาตรงนี้แป๊บหนึ่งครับเบาตรงนี้แป๊บ จะเบาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วผมจะมาอ่าเลื่อนตรงลำโพงแป๊บหนึ่งนะครับ ดูว่าเขาเล่นกีตาร์ตรงไหนครับกีตาร์ตรงนี้ยังไม่เล่นนะครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะ ผมจะ send กีตาร์นะครับเป็นกีตาร์แจ๊สดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่เล่นกีตาร์ตัวกีตาร์ clean นะครับผมจะ send ไปกีตาร์แจ๊สดีกว่าเดี๋ยวผมขอ ตั้งให้เป็น ธรรมดาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอากีตาร์แจ๊สนะครับ send ไปที่ bus group หนึ่งนะครับ ตกลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิกขึ้นมาว่า ปลั๊กอินเขา ใช้ได้ไหมนะครับใช้ได้นะครับ ทีนี้ผมจะเลื่อนเพลงดูนะครับผมจะเลื่อนเพลงดู นี่ครับ เลื่อนได้นะครับปรับได้เลื่อนได้นะครับ เราตรงนี้เราจะให้เขาเสียเขาเพิ่มเท่าไหร่ก็ก็สามารถปรับได้นะครับปรับได้ คือเดี๋ยวผมขอหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ คือปลั๊กอิน อี คิว เนี่ย ที่เรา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 ใช้ใช้ในในตัวของเขานะครับใช้ใช้ในตัวโปรแกรมของเขากับเราใช้ ปลั๊กอิน วี เอส ที แบบนี้นี่ คือคือในในความรู้สึกผมนะครับในความรู้สึกผมนี่ผม ที่ผมฟังมา เสียงเขาจะอิ่มครับ เสียงจะอิ่มกว่าในในตัวโปรแกรมของเขานะครับ ในตัวโปรแกรมของเขาเขามี อี คิว อยู่นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ให้พี่น้องทุกท่านดูตรงนี้นะครับเนี่ย ตรง bus group เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย อี คิว เนี่ย มีทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะมีนะครับ แต่ว่าในการปรับเนี่ย ผม ความรู้สึกของผมนะครับ ความรู้สึกของผมจริงคือ อี คิว ที่เรานำนำมาจากข้างนอกนี่ เสียงจะดีกว่านะครับ เสียงจะดีกว่า เสียงจะนิ่มกว่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ cancel เพลงออกไปก่อนนะครับ สามารถใช้ได้กับทุกเพลงนะครับ ใช้ได้กับทุกเพลง ใช้ได้กับทุกงานเพลงนะครับ อี คิว ที่เราปรับไว้นะครับ หรือว่า ปลั๊กอินที่ผมแจกให้นะครับ ใช้ได้ทุก ปลั๊กอินเลยนะครับ แต่ว่า ทางนั้นทางนี้นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ทางนั้นทางนี้นี่ พี่น้อง หลายท่านนะครับ จะมีมีจะมีประโยคจะมีคำถามถามกลับผมว่าเอาอาจารย์แล้วสมมติว่าปลั๊กอินตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วผมจะทำยังไงนะครับ ให้ท่านแปลงนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่หัวคลิปนะครับ ให้ท่านแปลงก่อน แปลงจาก หกสิบสี่ เป็น สามสิบสอง ก่อนนะครับ บางครั้งปลั๊กอินเขาไม่ได้ สามสิบสอง บิตเสมอไปนะครับ บางครั้งก็จะมี หกสิบสี่ บิตปนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ท่านจากการแปลงให้เรียบร้อยนะครับ แปลงเป็น สามสิบสอง บิตแล้วท่านจะเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมขออ่าเปิดแต่ผมจะไม่ลองเพลงให้นะครับ ผมจะ ผมจะ send นะครับ send อีกอันหนึ่งผมจะเอาเอ่อกีตาร์ overdrive นี่นะครับกีตาร์ overdrive นี่แหละเดี๋ยวผมจะ send ไป bus group ที่สองนะครับ bus group ที่สองแล้วผมจะไปเอาคอมเพรสเซอร์มาดูนะครับว่า ว่าได้ไหมนะครับ Open นะครับ ไปที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ไปดูคอมเพรสเซอร์ครับแป๊บหนึ่ง ผมดูคอมเพรสเซอร์แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ครับคอมเพรสเซอร์นี่ double click นะครับ นะครับ บางครั้งพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านมาแบบนี้เอาจารย์ตายแล้วงงนะแล้วผมจะไปปรับตรงไหนนะครับเนี่ยมันเยอะไปหมดครับอาจารย์เนี่ย เขามีติ๊กตรงนี้นะครับท่านเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราจะใช้งาน ตรงนี้มีเขาเรียกว่าสามคอมเพรสเซอร์นะครับสาม channel นะครับเนี่ย ถ้าท่านจะเลือกเอาท่านก็มาติ๊กแบบนี้นะครับ ติ๊กให้เขาเป็นสีส้ม นะครับปรับเอานะครับ ตรงนี้เลสเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ ratio โทษทีนะครับ ตรงนี้เป็น threshold นะครับ threshold คือให้เขากดเท่าไหร่นะครับ แต่เอ่อ ratio นี่คืออัตราส่วนนะครับ อัตราส่วน แล้วก็ attack นะครับ กดมากกดน้อย และ release คือหางเสียงของเขานะครับนี่ สามารถปรับได้นะครับ หรือไม่ชอบตัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้นะครับ เราก็จากการ remove ไป และ open ขึ้นมานะครับ ไปเปลี่ยนตัวใหม่ครับ หาตัวใหม่ขึ้นมานะครับ หาพวกเอ่อ analog ก็ได้ครับ analog เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผมดูแป๊บนึง open ขึ้นมาไหมครับ ดูครับเนี่ย หาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ ปรับง่ายนะครับนี่ หรือไม่ชอบก็ค้นหาดูนะครับ ค้นหาดูนะครับ มีหลายตัวนะครับ มีหลายตัว ทั้ง อี คิว นะครับนี่ สาม บี ตรงนี้นะครับลองลองดูนะครับลองดู นี่ครับเอาเหมือนกันนะครับเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปดูไปดูล่างๆมีไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่านี่ แบบนี้เห็นภาพครับ แบบนี้เห็นภาพมากนะครับ เลื่อนเราจะเลื่อนลงมานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะ เขาจะเลื่อนให้เราเห็นแบบนี้นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ แล้ว สมมุติว่า เอ่อ เดี๋ยวคลิกตกลงไปก่อนนะครับ สมมุติว่า ratio เนี่ยอัตราส่วนอัตราส่วนเท่าไหร่ก็คือแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหม จะให้เขากดเท่าไหร่นะครับสี่ต่อหนึ่งหรือหกต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ Attack ตรงนี้นะครับ Attack ตรงนี้คือเขาเรียกว่าความหนาของเสียงครับ ถ้าถ้าสมมุติว่าเราเราไม่กดเนี่ย เวลาเขาตี snare หรือว่าเหยียบกระเดื่องนี่มันจะไม่มีน้ำหนักครับเวลาเรากดจะกดเยอะนะครับกดเยอะไปก็ไม่ดีนะครับกดพอประมาณนะครับกดพอประมาณแล้วเราฟังเสียงดูว่าเขาตีมีน้ำหนักไหมเสียงเขาหนาไหมอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมแนะนำให้หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับในการปรับคอมเพรสเซอร์ปรับ gate อะไรประมาณนี้นะครับ release นี่ก็คือในการปรับหางเสียงเขานะครับว่าเราจะให้หางเสียงเขาเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าเราปรับ ปรับเอ่อ attack ประมาณสัก ห้าสิบสมมติเราปรับ attack ห้าสิบตรงนี้เนี่ยช่องตรงนี้นะครับ เราปรับ attack ห้าสิบหางหางหางเสียง release นี่ ต้องประมาณเพิ่มไปสองเท่านะครับสมมติห้าสิบก็ต้องเป็น ประมาณหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับเสียงก็จะจะนุ่มนะครับจะนุ่มแล้วก็จะน่าฟังมากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งาน วี เอส ที นะครับ มี วี เอส ที ดีๆมาแจกให้พี่น้องและ เอฟ ซี ท่านไปใช้งานกันแบบฟรีๆนะครับแล้วก็ ท้ายนี้นะครับก็ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับสั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีปลั๊กอินแบบนี้ เวลาผมมีความรู้เทคนิคต่างๆผมจะมาแนะนำให้พี่น้องและ เอฟ ซี ท่านไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับแล้วก็ ส่วนชุดกลองนะครับที่ผมจะออกมาในเวอร์ชั่นที่สามนี้นะครับผม ต้อง ต้องขอ กล่าวให้พี่น้องและ เอฟ ซี ท่านนะครับได้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผม จะไม่ได้แจกฟรีนะครับชุดนี้นะครับจะไม่ได้แจกฟรีเพราะว่า ชุดกลองที่ผมได้แจกมาหลายชุดมากนะครับตั้งแต่ที่ผมทำคลิป YouTube ใหม่ๆมานะครับผมแจกให้หลายชุดมากนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านนะครับก็ได้นำไปใช้งานกันบ้างแล้วล่ะนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าชุดนี้ที่ผมทำมาเนี่ย ก็คือเขาเรียกว่า ใช้เวลาในการในการ mix นะครับใช้เวลาในการ mix ใช้เวลาในการคัด สรรเลือกไฟล์เสียงไฟล์กลองออกมาให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาในการ ทดสอบอีกนะครับก็ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะออกมาเป็นชุดนี้ได้นะครับ ก็ชุดนี้จะจัดจัดจำหน่ายให้นะครับก็ ถามว่าแพงไหมนะครับบางครั้งพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับ ถ้าผมทำเสร็จเมื่อไหร่คลอดเมื่อไหร่แล้วผมจะมาทดสอบให้พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ หากพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนนะครับต้องการอยากนำไปใช้นะครับก็สามารถทักเข้ามา ทาง สองช่องทางนะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook ได้นะครับ Facebook ผมก็ขวัญชัยนารายณ์นะครับทักแชทเข้ามาหลังบ้านนะครับแล้วก็ทาง YouTube ก็ขวัญชัยซาวด์นะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะ นำไฟล์นะครับไฟล์ วี ที ตรงนี้นะครับ แปะไว้ใต้ล่างคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าไปดาวน์โหลดกันไปใช้กันนะครับวันนี้ผมขวัญชัยซาวด์ขอตัวจากลาพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ